อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ เฟย์นะคะก็จะมาถ่ายคลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอวดรวยนิดนึงไม่ใช่ จะมาบีบสกุชชี่ฟินๆเลยถึง หกสิบ ชิ้น นี่คือเป็นคอลเลกชันของเฟย์ทั้งหมดเลย คือมาอวดส่วนหนึ่งแต่จริงๆอะคอลเลกชันมีถึง สามร้อย ชิ้น แต่ว่าเอามาทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยก่อนละกัน เพราะว่าเอามาทีเดียวเนี่ยคงจะตัดต่อคลิปไม่ไหวจริงๆนะคะ โอเคไม่เป็นไร ไม่พูดให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลย เรามาค่อยๆนับกันนะคะ อันแรกก็จะเป็น Snowy Eye Bloom รุ่นเก่านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น เค เอส ไอ Penguin ยักษ์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นไอติมคริบุยักษ์นะคะ อุ้ยหล่น ต่อไปนะคะจะเป็นเป็นแกะนะคะของแพทแพทซุงนะ เมื่อยหนักมาก คือมันใหญ่มากอะแล้วมันหนัก ต่อไปนะคะจะเป็นเมลอนนะคะของชาวา ต่อไปนะคะจะเป็นแมว Cutie the Cat ของน้องพิมพ์นะคะ ก็จะมีสีขาวนะคะ จะมี Colossal Bread เป็นเมลอนบันนะคะ จะมี cinnamon แล้วก็มี Italian Bread นะคะ ต่อด้วยชิ้นที่สิบเอ็ดนะคะ ส้มโอไทยของเฟย์เอง สิบสองค่ะ นี่อันต่อไป สิบสามเป็นแทงเกอร์ สิบสี่เป็นยูนิเวล สิบห้าค่ะ เป็น Birdie Bee นะคะ สิบหกเป็น Cat Cup ค่ะ สิบเจ็ดเป็นทองแท่งไอบลูม เป็นยำโรเรื่อยๆ สโลมาแมวไอบลูม ต่อเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ดค่ะเป็นเค้ก rainbow แสงสว่างไปไหน ยี่สิบสอง เป็นโดฟี่ ยี่สิบสามค่ะเหม็นมากเลยอันนี้ Mermaid Rainbow ยี่สิบสี่เป็น Angel Tiffany ค่ะยี่สิบห้าเป็น เค้กคิตตี้ ยี่สิบหกเป็นไอบลูมแยมโร ยี่สิบเจ็ดเป็น Braces Monster ค่ะ ยี่สิบแปดเป็นเพนกวินเลยเลย ยี่สิบเก้าค่ะกล้วยไอบลูม สามสิบเป็นสับปะรดนะคะ นุ่มสโลมากเลยต่อนะคะ สามเอ็ดค่ะ สามสอง สามสามเป็นแพนด้า สามสี่เป็นปังเบเกอรี่ของปลอมเลยค่ะ สามห้าเป็นม้ายูนิคอร์น สามหกเป็น English Bread สีเข้มสามเจ็ดนะคะเป็นแตงโมของปาปาพา สามแปดเป็นมิสชับบี้ เก้าเป็น ยาสีฟัน สี่สิบแล้วเป็นแคลโพดอีริกค่ะ ต่อนะคะเหนื่อยมาก สี่สิบเอ็ดค่ะเป็นแอปเปิลทองคำของ Cutie Creative สี่สิบสองเป็นไฮยารุเค สี่สิบสามค่ะเป็น Creamy Candy ช็อกโกแลตโดนัท สี่สิบสี่นะคะเป็นสตรอเบอรี่โดนัทค่ะของ Creamy Candy สี่สิบห้านะคะเป็นปอมปอมปูรินบันที่ rare มาก สี่สิบหกนะคะเป็น Lizard in the Garden นะคะ สี่สิบเจ็ดนะคะจะเป็น English Bread ของ Eric นะ สี่สิบแปดนะคะเป็นอะโวคาโด สี่สิบเก้านะคะเป็นซาลาเปามันจู ห้าสิบนะคะจะเป็นก้อนเงินค่ะ ชิ้นที่ห้าสิบเอ็ดนะคะจะเป็นหมี baby bear มินิเค้กชวาปิว ห้าสิบสามเนาะจะเป็นไส้กรอก แต่จะเป็นรุ่นสโล เป็นของแท้นะ จะมีเป็นคิบรุพัมกินนะคะเป็นอันที่ห้าสิบห้า อันที่ห้าสิบหกนะคะจะเป็นหมาฟลัฟฟี่ แล้วก็ห้าสิบเท่าไหร่ละห้าสิบเจ็ดละจะเป็นดิ้งดองสกุชชี่ ห้าสิบแปดแล้วใกล้ความจริงแล้วนะคะจะเป็นเกี๊ยวซ่า ห้าสิบเก้าจะเป็น Hello Kitty Donut นะคะ และอันที่หกสิบก็มาถึงแล้วนะคะจะเป็นนี่เลยสกุชชี่ฟันน้ำนม หรือฟันแท้ก็ไม่รู้ สวยๆแบบนี้ฟันแท้แน่นอน จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวบีบสกุชชี่สุดฟิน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 หกสิบชิ้นของเฟย์นะคะสำหรับวันนี้เฟย์ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะยังไงขอไลค์ขอ subscribe เยอะนิดนึงนะแลกกับการปวดหลังของเฟย์ Oh my god ปวดหลังมากๆนะคะก็ขอบคุณค่ะไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายเอว